โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนานาเนี่ยในเกมที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยอีเวนต์นี้เราต้องลง dungeon อะไรลงอะไรเพื่อผ่านด่านเพื่อให้ได้ของรางวัลมานั่นเองเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวทั้งหมดแล้วก็มาบอกด้วยนะครับว่าลงอันไหนได้ของอะไรบ้างต้องทำอะไรยังไงเนาะก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะเผื่อใครอยากเติมร้านของเขาเนี่ยรับเติม Black Clover M นะครับ ตัวของ ROV Free Fire แล้วก็ Roblox ด้วยเนาะแล้วก็ร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมาแล้ว 3 ปีแฟนเพจเนี่ยมีคนกดติดตามถึง 140,000 คนเลยเผื่อใครอยากทักไปเติมเนี่ยผมทิ้งลิงก์ของ Line แล้วก็ลิงก์ของเพจไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับเนาะแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้ามาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับมันจะมีอีเวนท์ที่หลายๆคนไม่รู้ซึ่งผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานเพื่อนๆมาบอกผมก็คืออีเวนต์ตรงนี้เลยเห็นไหมสีน้ำเงินข้างบนด้านซ้ายครับตัวนี้อีเวนต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่มันจะได้ตัวของเพชรดำ150 เพชรแล้วก็ได้ใบกาชาพวกเนี้ยมาด้วยซึ่งอีเวนต์ก็ง่ายๆครับคือเราต้องเอาโค้ดตรงนี้ของเพื่อน ไปกรอกใส่ตรงนี้ แล้วคนหนึ่งเนี่ยสามารถผูกกับเพื่อนได้แค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งสังเกตเลเวลเพื่อนของผมครับเลเวลความสัมพันธ์ของเพื่อนของคุณเนี่ยตอนนี้เลเวลเพื่อนของผมเนี่ยไป820แล้วนะครับแล้วก็เลเวลความสัมพันธ์เนี่ยถ้าถึงเลเวล50เนี่ยมันจะได้ของตามนี้ แล้วก็เลเวลความสัมพันธ์เพื่อนเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวของความสัมพันธ์น่าจะไม่หัวใจก็เลเวลตัวละครนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยโอ้โหไปไกลมากครับ800น่าจะเป็นเลเวลตัวละครด้วยมั้งคิดว่านะครับประมาณนี้นะเพราะว่าผมเพิ่มมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนผมเลเวล79เลยก็ซื้อสามารถผ่านได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะผ่านเหมือนกันประมาณนี้นะครับได้ของก็เยอะเหมือนกันแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูอีเวนท์ที่เขาแบบว่าแจกฟรีอะไรประมาณนี้เป็นอีเวนต์กิจกรรมตรงนี้อีเวนต์กิจกรรมตรงนี้ครับ เราสามารถเข้าไปเล่นเนี่ยนะรับของได้ตามที่เขาเขียนเลยว่าเฮ้ยแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้นะซื้อไอเทม3ชิ้นในร้านค้าภูมิภาคหลายๆคนเนี่ยไม่ผ่านร้านค้าภูมิภาคคืออะไรวะนะครับกดไปที่ตรงนี้ครับบันทึกประจนภัย ร้านค้าภูมิภาคกดไปเลยครับมันเดินไปหาไปได้ ประมาณนี้นะกดไปปุ๊บมันเดินไปเลยนะครับประมาณนี้มันจะอยู่ร้านค้าในเมืองต่างๆนั่นเองครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวไปรีวิวหลายๆอย่างบางคนเนี่ยไม่รู้นะครับนะ เนี่ยนะครับผมผ่านหมดแล้วเนี่ยนะครับนะแล้วก็วันที่4วันที่5วันที่6เนี่ยเดี๋ยวเหลืออีกประมาณนี้เนาะแล้วก็คราวนี้เรามาดูอีเวนต์ต่อๆไปครับอีเวนต์ต่อๆไปเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเราแค่เข้าไปตอบแบบสอบถามครับกดเข้าไปตอบแบบสอบถามเฉยๆเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของรางวัลอะไรแล้วนะครับนะสามารถไปตอบสอบถามได้นะจะได้เพชรมาประมาณ150ก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะตอบมั่วๆไปก็ได้แล้วแต่นะครับเราอาจจะกดเข้าไปแล้วก็ตอบมั่วๆเลยก็ได้ครับพอใจนู่นนี่นั่นนะครับเลือกคุณภาพกับพอใจอะไรก็ได้นะครับนี่กดไปเลยก็ได้นะพอใจนะครับตรงนี้เฉยๆอะไรก็ได้นะนี่กดตรงนี้กดไปครับประมาณนี้คือเขาจะเอาไว้ สอบถามผู้เล่นนั่นแหละว่าผู้เล่นเนี่ยแบบว่าคิดเห็นยังไงกับเกมอะไรยังไง จะได้เอาไว้ปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนะก็กดไปเลยนะกดไปกดไปกดไปเขาให้เลือกอะไรก็กดไปครับนี่มีให้เลือกก็กดไปพอใจเรากดอะไรก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราเลยเฉยๆนู่นนี่นั่นนะครับเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็กดเข้าไปเลยก็ได้นะครับนี่กดคำถามเขาก็กดมั่วๆไปเลยก็ได้นะครับนี่ให้เท่าไหร่อ่ะให้ประมาณนี้นะครับแล้วแต่นี่กดไปเลย นี่กดไปครับเรากดไปก่อนมีเท่าไหร่ก็กดไปก่อนนะ โอ้เยอะจังวะ เยอะจังอ่ะพี่โอ้โหมึงถามอะไรเยอะอะเยอะแยะวะ โอ้21คำถามครับ อ่ะตอบแบบสอบถามอันนี้อะไร โทรศัพท์โอเค โอ้โหมีเยอะมากครับ เนี่ยครับเห็นไหมเราสำเร็จแล้วแค่นี้กดปุ๊บเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลแล้ว นี่ครับได้รับ100แล้วแล้วก็ตรงนี้ครับเหมือนกันตอบแบบสอบถามเหมือนกันเลยคือก็กดมั่วๆไปก็ได้นะครับกดมั่วๆไปเหมือนเดิมนะกดไปเถอะนะครับ กดไปเถอะนะเขาพอใจแล้วก็กดไปแบบนี้นะครับกดไปเลย โอ้โหเยอะจังอ่ะ ข้อเสนอไม่ใส่แล้วกันครับไม่ใส่ข้อเสนอแล้วกัน ถ้าเขาบังคับค่อยใส่นะถ้าเขาไม่บังคับก็ไม่ต้องใส่ครับ ข้อบังคับเนี่ยคือเป็นนี่นะเป็นตัวติ๊กแดงๆเนี่ยเขาจะบังคับให้เราใส่ เราไม่อันนี้เราก็ไม่ต้องใส่ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ โอเคอะไร กดไปครับกดไปก่อน อะไรอ่ะ คุณจะให้คะแนนตึ๊ดๆพอใจในด้านต่างๆพอใจ5อะไรวะ ฮะพอใจมากเดี๋ยวอะไรอ่ะ ยังไม่ได้คำตอบฮะ อะไรเนี่ย ผมลืมอะไรอ๋อนี่ไงนี่ลืมตรงนี้ครับโอเคโอเคลืมอีกหนึ่งอันโอเคลืมหนึ่งอันลืมหนึ่งอัน กดเลือกลงมาเลยครับเลือกลงมาเลย โอเคอะไรวะเนี่ย โอเค ลืม เอ๊ะทำไมลืมหลายอันจังวะ โอเคได้แล้วครับนี่คริสตัลอีก150ละประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้ครับเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยเราจบบท1บท2บท3บท4บท5เนี่ยเราจะได้รับคริสตัลเนี่ยทีละ 1,200 ด้วย การจบเนื้อเรื่องเนี่ยคือจบตรงนี้ครับนี่ตรงนี้บทเนื้อเรื่องผมยังติดอยู่ด่าน5 95% ใช่ไหมประมาณนี้นะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับประมาณนี้แล้วก็อีเวนต์ต่อไปนะครับ อีเวนต์ต่อไปตัวเนี้ยเลเวลถึงเลเวล8เลเวล14เลเวล18เลเวล20คือเลเวลตรงนี้ครับเลเวลตัวละครหลักเรานั่นเองเราก็จะได้ใบกาชามาประมาณนี้เลเวลหลักเราถึง18กับ20ก็ได้ใบกาชาเพิ่มตัวนี้นะครับหลักๆหลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้ว่าสะสมดาวตัวนี้คืออะไรนะครับกิจกรรมพิชิตด่านสะสมดาวคือสะสมด่านตรงนี้ครับ ด่านตัวนี้เนี่ยเราต้องสะสมให้ถึงตอนนี้ผมสะสมถึง28ใช่ไหมซึ่งแต่ละด่านครับมันจะมี dungeon อย่างเช่นไปด่านที่2ครับผมยังไม่ได้เล่นเลยนะด่านที่2เนี่ยเราสามารถไปสะสมดาวเนี่ยจากด่านตรงนี้ได้ เห็นไหมอยู่เนี่ยข้างบนเนี่ยครับด่านตรงเนี้ยเห็นไหมผมยังไม่ได้เล่นเลยครับนี่เราสามารถไปเล่นด่านตรงนี้ได้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับนะมันเป็นกิจกรรมตรงนี้แหละเผื่อใครแบบงงว่าเอ้ยสะสมดาวตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับนะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเป็นการลาดตระเวนลาดตระเวนคือตรงไหนหลายๆคนงงว่าเอ้ยกิจกรรมลาดตระเวนเนี่ยคืออะไรคือกิจกรรมตรงนี้ครับเล่นตัวนี้50 ครั้งก็จะได้ของนะครับง่ายๆพูดง่ายๆคือลาดตระเวนเนี่ยเราต้องเล่นอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้ไอเทมเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้องเอาไปปั๊มค่าความสัมพันธ์อยู่แล้วนะเราก็กดรับไปประมาณนี้นะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้คือเติมเงินง่ายๆครับเติมเงินนะ กิจกรรมออนไลน์ก็คือออนไลน์ให้ครบ 90 นาทีหลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะอีเวนต์ในปัจจุบันก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดถูกใจด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ